สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เราก็อยู่เกม Miss Mechanic's Brain Surgery นะฮะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ก็เป็นเกมเหมือนผ่าตัดสมองไหมอันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ แต่ผมคิดว่าเฮ้ยเกมมันน่าสนใจก็เลยแบบหยิบมาเล่นเลยหยิบมาเล่นเลยแล้วจริงๆผมไม่ค่อยถูกกับเลือด พูดถึงเลือดแล้วเนี่ย ผมเพิ่งโดนรถชนเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วประมาณช่วงต้นเดือนนะ เอาจริงเห็นเลือดตัวเองเห็นแผลตัวเองแล้วแบบ รับไม่ได้มากแบบอ๋อรับไม่ได้ เอาว่าเดี๋ยวเราเริ่มเกมเลยดีกว่านะครับ เหมือนเดิมนะครับเลือกเป็น save ออนไลน์ไปนะครับ เอาจริงผมไม่ค่อยถูกกับเลือดเลยนะเอาจริงอะ โอเคกระทั่งนั้นมาแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังซ่อมรถและมือ เผลอไปไออ๋อเผลอเผลอไปโดนไอไอที่ตั้งไอเนี่ยอะไรอะที่ค้ำที่ค้ำไอตัวปิดกระโปรงรถอะอ่าไปโดนนะครับแล้วก็งับเข้าให้นะครับผมเริ่มแรกเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อนนะก็คือ เลือกแบบดูกล้องสองกล้องก่อนใช่ไหม โอ้โดนปักหัว รอดได้ไงวะเนี่ย ตอนนี้เราต้องเราต้องโกนผมใช่ไหม โอ้โห รับไม่ได้แบบจริงนะผมผมผมคิดว่าคนเราอ่ะเกิดมานะใครที่เกิดมาไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเลยถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐสุดแล้วนะผมเองก็ทำประกันไว้เยอะมากส่งเดือนละสี่พันอ่ะซึ่งมันเยอะจริงๆนะส่งประกันเดือนละสี่พันเป็นประกันเอกชนนะครับก็เวลาเราเจ็บป่วยก็รักษาได้เลยอ่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายใครหลายคนคิดว่าการส่งประกันแพงนะครับเบี้ยแพงเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่แบบว่าลำบากเนาะแต่เอาจริงอ่ะผมคิดว่าทำประกันไว้เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วครับคุณอาจจะคิดว่าประกันมันแพงอะไรอย่างนี้แต่ผมคิดว่าการทำประกันมันก็เหมือนกับการเราออมเงินนั่นแหละเมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับแต่เอาจริงนะ แต่เอาจริงนะไม่เจ็บป่วยเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ย ไอ้เรื่องเงินเนี่ย คือมันไม่ค่อยสำคัญอะไรมากมายหรอกสุขภาพสำคัญจริงนะคนเราเกิดมานะครับเราต้องสู้กับชีวิตนะต่อให้เราแบบว่า แบบว่ามีเงินน้อยอะไรลำบากยังไงนะแต่ถ้าคุณมีร่างกายครบสามสิบสองนะผมคิดว่า มัน มัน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 ดีมันดีสุดแล้วอะถ้าร่างกายครบสามสิบสองอะนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมเสียวมากเลยโอ้นี่แค่เป็นนี่ขนาดเป็นแค่เกมเนี่ยผมเสียวมากเลยนะเห็นอย่างเงี้ยมันดูเหมือนไม่อะไรมากมายนะแต่เอาจริงในความเป็นจริงเจ็บมากเจ็บแล้วรู้สึกเสียวด้วยนะครับแล้วผมก็เกลียดการผ่าตัดมากเลยเอาจริงนะชีวิตนี้ผมไม่เคยผ่าตัดนะแต่เป็นไปได้ผมก็ไม่อยากผ่าตัดเพราะทุกครั้งที่ไปหาหมอมันให้ความรู้สึกว่า แบบ มันแบบมันเสียวอ่ะคุณเข้าใจมันเสียวว่าเออแล้วดูคุณดูใบเลื่อยอะไรสว่างความเป็นจริงก็อย่างเงี้ยนะคือแบบโอ้โหมันเสียวจริงนะ เออ แล้วนี่เราต้องทำอะไรเราอ๋ออ๋อเราต้องผ่าเลื่อยใช่ไหม ผ่า ผ่าเหล็กนี่ออกใช่ไหม ให้เหลือครึ่งนึงนะครับแล้วก็เอาปากกาเนี่ย แต้มวงที่เราจะผ่าสมองโอ้ย เกมมันดูแบบใสๆนะแบบตื้อตื้อตื้อใสๆแบบ แม่งไม่ใสเอาจริงในความเป็นจริงคือไม่ใสเลยอ่ะมันไม่เห็นเลือดเห็นอะไร ผมเสียวอ่ะ จริงๆนะเกิดมาสุขภาพดีอ่ะแล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุไม่อะไรอ่ะมันดีที่สุดแล้วคุณจริงๆดีสุดแล้วจริง จริงผมก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ไม่อยากทำงานนะเกลียดการทำงานเหมือนกันนะแต่ว่า เออเฮ้ย ผมก็ทำอาชีพไรเดอร์อยู่อาชีพไรเดอร์ก็เป็นอาชีพที่โคตรเสี่ยงนะอุ้ยโอ๊ย นี่แล้วก็ผ่าสมองนะ ในเกมดูเหมือนง่ายแต่ความเป็นจริงโคตรยากครับเพราะว่าการที่คุณจะผ่าทำอะไรอย่างเงี้ย หมอต้องมือเบามากแล้วต้องกะให้แม่นอ่ะคือผ่าแม้แต่นิดเดียวมีโอกาสแบบเฉาะสมองคนไข้เรียบร้อยเลยนะโอ้โห อุ้ยแต่เล่นเกมนี้ก็ทำก็ทำให้เห็นนะว่าแบบโอ้วิธีการรักษาผ่าตัดอะไรมันเป็นยังไงเนาะอืม แต่เป็นไม่ได้ไม่รู้จะดีกว่าครับพอรู้แล้วก็รู้สึกเสียวเหมือนกันนะเอาจริงถ้าเกิดผมต้องผ่าตัดอะไรอย่างนี้นะ ต่อให้แบบวางยาสลบก็เถอะแต่พอตื่นมาแบบก็รู้อะว่าแบบหมอมันต้องทำอะไรแน่แล้วสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดเลยว่าผมกลัวหมอแบบว่า หมอแบบ หมอแบบทำงานหนักผมกลัวมากเลยนะอาชีพหมอเป็นอาชีพที่แบบว่าทำงานหนักแล้วได้เงินโอ้โหไม่ค่อยคุ้มเลยเนาะเอาจริงนะแล้วเป็นอาชีพที่ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษผมเคยเห็นข่าวอะไรอะหมอผ่าตัดแล้วก็แบบลืมอะไรลืมมือถือไว้ในแบบ ลืมมือถือไว้ในตัวคนไข้อะโอ้โหผมคิดในใจนะถ้าเป็นผมนะ โอ้โหทรมานมากมันจะเป็นทรมานขนาดไหนคุณคิดดูนะมีมือถืออยู่ในตัวเราอะเออหมอเขาลืมอะลืมนู่นนี่นั่นอะ มันแบบโอ้ยเจ็บปวดอะ เกมก็ใส่เหลือเกินแบบติ๊ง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  แต่เนื้อภาพเกมไม่ใส่เลยนะจริงเนื้อภาพเกมไม่ใส่เลยอะแกโอ้ย โอ๊ย ผมผมขอโทษผมขอโทษ ผมขอโทษที่ผมร้องแต่ผมเสียวจริงผมเป็นคนที่แบบไม่ไม่ค่อยถูกอะไรกับแผล เวลาผมเป็นแผลนะเป็นแผลแค่นิดเดียวผมก็แบบ ร้องบ้านจะบ้านแตกแล้วแค่แงะเล็บขบผมยังร้องเลยแบบ แม่งเสียว อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อมันเหมือนเป็นเลเซอร์นะเลเซอร์ฉีดผิวอารมณ์เหมือนแบบเราเชื่อมเหล็กนะฮะแต่แต่นี่แต่นี่เป็นเนื้อคนนะฮะ แล้วก็ฉีดไฟให้เนื้อมันเกิดการเผาไหม้แล้วก็ปิดตรงนี้ได้นะอ๋ออุ้ย แล้วก็โรยอะไรอะน้ำยาสมุนไพรนะแล้วก็ชุบชุบป่ะชุบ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  ชุบน้ำยาให้น้ำยากระจายทั่วแผล แล้วก็พันผ้านะครับ อ่า โอเค พันพันปั๊บ อืมอืมเอาจริงผมไม่อยากผ่าตัดแล้วไม่อยากป่วยเลยนะผมส่งประกันแพงอะแต่ผมก็ไม่เคยเสียดายที่ที่ส่งประกันแพงนะเพราะผมมีความรู้สึกว่า มันอย่างน้อยมันเราก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับแต่ก็เอาเป็นไม่ได้ก็ไม่อยากเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับการไม่เจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับมีเคยมีเพื่อนผมมันก็คิดนะว่าอย่างเขาเคยมีเพื่อนผมก็เคยคุยกันเรื่องประกันอยู่นะว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำประกันแพงเพื่อนบอกว่ามันทำประกันรู้สึกไม่คุ้มเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราส่งประกันไปปีสองปีแล้วเราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้ใช้เลยคนส่วนใหญ่ก็ยังมีความคิดว่ามันไม่คุ้มถูกต้องไหมอ่าแต่เอาจริงอ่ะการที่คุณไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะมันเป็นลาภมาเสริฐแล้วเว้ยจริงใครที่เกิดมาแล้วไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่เข้าโรงพยาบาลเลยนะคุณแม่ง ถือว่าคุณแม่งแบบมีลาภอันประเสริฐคือ ถือเป็นคนรวยคนรวยด้านหนึ่งเลยแหละบางทีบางคนอ่ะรวยแต่สุขภาพไม่ดีก็ไม่มีความสุขเลยนะจริงๆมันมันยากนะผมคิดว่าสุขภาพดีเป็นอะไรที่มันดีแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาด่านต่อไปเลยอันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อ แต่งตัวให้หมอเนาะอ๋อแต่งตัวนะครับผมคิดว่าใส่แว่นดีกว่าจะได้เพิ่มการมองเห็นเนาะ อันนี้แต่งตัวให้หมอแต่งตัวคนไข้เนี่ยนะผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเค perfect อ๋อ เกมเหมือนจะจบแล้วนะก็คือผ่าตัดแค่คนเดียวใช่ไหมผ่าตัดสมองอืมผ่าตัดแค่คนเดียว แล้วก็ไม่มี โอเคเหมือนเกมก็ผ่าตัดสมองอย่างเดียวนะไม่มีอย่างอื่นโอ้ยถ้ามีอย่างอื่นด้วยนะผมคงเสียวทั้งคลิปอะจริงๆผมจริงๆนี่ขนาดแค่เป็นเกมผมยังเสียวเลยในความเป็นจริงอะตอนที่ผมแบบโดนรถชนใช่ไหมเมื่อเดือนที่แล้วแล้วผมไปหาหมอโอ้โหใจผมนะ กลัวหมอมากกลัวหมอมากแล้วไม่อยากมองแผลตัวเองแบบผมไม่กล้ามองแผลตัวเองเลยมันมันแบบมันเสียวมากมันแบบโอ้โห วิ่งงานอยู่ดีแท็กซี่มาจากไหนไม่รู้ครับชนเปี้ยงเลยฮะโอ้โหผมแบบดีที่ว่าเรามีประกันแล้วก็ไม่ได้ห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ก็ห่วงสุขภาพจะเดินจะอะไรโคตรลำบากเลยนะครับโอเครู้สึกว่าเกมรู้สึกว่าได้เกมนี้ผมนอกเรื่องตลอดเลยเนาะเออมันมันแบบนั่นแหละคือผมแค่อยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสุขภาพเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วการไม่เจ็บป่วยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็อยากจะสื่อประมาณนี้เฉยๆนะโอเคตอนนี้ก็ซีแคนสุดเกมได้ทาง goodbye ดีกว่าถ้าใครอยากเล่นแล้วก็สามารถไป search ชื่อเกมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้ะรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ